ปัญหาผมร่วง ผมขาดหลุดร่วงจนผมบาง จนรู้สึกท้อ ใครมีปัญหาเหล่านี้อยู่บ้างคะ วันนี้ปอนจะมาบอกวิธีลดอาการผมร่วงกันค่ะ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะคะ เราต้องเช็คก่อนว่าเรามีปัญหาผมร่วงแบบนี้เป็นประจำหรือเปล่า ชนิดที่ว่าสางออกมาแล้วผมร่วงติดมือมาเลย ใครมีปัญหาแบบนี้นะคะ สิ่งที่ปอนจะแนะนำก็คือการทานอาหารเสริมนะคะ นั่นก็คือการทานไบโอตินพลัสซิงค์จากฟาร์มาเวิลด์ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของไบโอตินค่ะ ที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างเคราตินให้กับเส้นผมนะคะทำให้ผมแข็งแรงค่ะ แล้วก็ยังมีซิงค์นะคะ ที่จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมผมที่ขาดหลุดร่วงต่างๆนะคะ ให้ดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ใครมีปัญหาผมหลุดร่วง ผมบางแนะนำให้ทานไบโอตินพลัสซิงค์จากฟาร์มาเวิลด์ตัวนี้ได้เลยค่ะ หมดห่วงเรื่องผมบาง ผมหลุดร่วงอย่างแน่นอนค่ะ